27 October 2023 is for a ceremony parade of the candle of in the symbol of Sakonnakhon, the front of โอ้ สวยงามแท้วัดสะพานสีใส่ละวัดนั่น ฮะ วัดสุวรรณนินเพิ่นเอาไว้ใส่วัดสุวรรณนินเพิ่น วัดสุวรรณนินเพิ่นเอาไว้ใส่ The candle of วัดสะพานสี โอ้ต้องรดน้ำตลอดเด้อเว้ย นะ บ่สั่นมันสิเปื่อยติ ครับผม <laughs> โอ้ is วัดสะพานสี is for is เจ้า รองเจ้าคณะจังหวัด อ๋อ มียักษ์แบกพร้อมด้วยเนาะ โอ้นี่ไฟอยู่ซะดิ นี่วัดสะพาน โอ้หลวงพ่อบอกมาคุ้มอีกบ่ได้ <laughs> แต่ว่าสิไปเยี่ยมวัดอันนั่นเพิ่นอยู่ ฮะ
แต่เพิงโบราณก็มีแต่
ฮะ
งามๆเลย
เอา บ่ได้เฮ็ดเป็นเจ้าของบ่เนี่ย
บ่บ่บ่
บ่ โอ้ โหธรรมดาตัวนี้เนาะ ฮะ ราชภัฏสกล ไผล่ะคือบ่มาเฝ้าแล้วนี่ของอำเภอสว่างเนี่ย ปราสาทขอมด้วยเนี่ยเนาะ ประดับด้วยเกลือ เกลือยัง โอ้ หาไทยนะ ไป ราชภัฏ University สกลนคร is the palace of the bee. It created by is for the coalition. ปราสาทผึ้งประดับด้วยคราม สีย้อมคราม แม่นบ่ล่ะนี่ บ่แม่นพลาสติกตัวพลาสติกบ่ได้คะแนนเด้ <laughs> โอ้ยนี่พลาสติกตัวนี้ เสียคะแนนนี่แหละมองนี่ละบัดนี้ คูโบต้านี่ เอาไปเป็น ครีเอทีฟตัวนี่พูดอ่ะ ไม่เนาะ นี่วัดศรีสุมัง ศรีสุมัง Temple in สกลนคร ศรีสุมังคละ ปาดมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งรายละเอียดด้วยนี่ เอ้กล้องน้อยได้มีรายละเอียดด้วยนี่ อันนี้ข้าวตอกอันนี้ข้าวเมา อันนี้น้ำดื่มมันมีกาสิงความอันนี้ข้าวต้ม โอ้ยก็มีเบิดเนาะอันนี้แป้งไว้ท่านี่ อันนี้ผ้าไตรบาตร ศรีสุมัง Candle of the โอ้ สวยงามโอ้ยทักเอาตัวนี้พญานาคเลยไหม ทักเอาทักเอา วัดศรีสุมังมาไทยพี่บัดเด โอ้ ผาสินมี บ่อนสินมีโรงงานบ่เนาะนี่เนาะ คือประมาณนี้ อ่าน อย่าไปต้องของเพิ่นเด้อ เขาย่านมา Is for the detail about this. Is for tradition. Tradition Isan, not for Northeast Asia, Northeast Thailand. It's for the tradition about is water buffalo. Is the farmer. ซุ่มมักม่วนนี่ อีสานมักม่วน <laughs> โอ้ดีได้เฮ็ดมาเฮ็ดปราสาทเพิงนี่เด้ อีสาน tradition is ของ โอ้ยักษ์นี่คือยังท้องใหญ่แท้ <laughs> Have the detail มีรายละเอียดยุบยิบยุบยิบเด้อ โอ้ นี่มีพิณมีแค้นพร้อม พี่สร้างเพิ่นก็เฮ็ดตลอดต้น โอ้ ปราสาทผึ้ง อำเภอกุดบากเศร้าเลยบ่ตั้งแต่เป็นอันพระกันลากลงมาปีนั้นนะว่านะ
เขาก็เฮ็ดแต่ได้คุ้ม
บ่ลงมาอีกเลย
ครับ
โอ้ยลงมามันต้องมีรถสลามน้ำอีหยังนั่นเนาะมันจังสิแม่นมันจังสิบ่อันตรายนะมาขวางหมู่บ่ล่ะเขาก็บ่เห็นนำเอาปีนั้นนี่ตนอยู่ ได้ยินว่าดอกว่า
เขาก็เลยฟ้อง
เออ นั่นแหละ อ๋อ อลังการ
โอชารสยิ่งกว่าเนื้อสัตว์อื่น
อลังการอลังการ
และบริวารทั้งปวง
คือเฮ็ดคือกันเนาะ Is the product and brand Kubota is for the help and
เขาจับตัว พญามหาสุรอุทกแล้วใช้ธนูวานใจ
everything for here. โอ้นี่เตาง่อยบ่นี่นี่
เอาร่างพญามหาสุรอุทกลงไปสู่พนม
แม่นบ่ ซุ่มเจ้ายางจักเที่ยวแล้ว
หรือแม่น้ำ
หืม
จนสิ้นใจถึงแก่สวรรคต
จักแล้ว
แล้วนำร่างพญามหาสุรอุทกไปถวายพระเจ้ากรุงอินทปัตถนครซึ่งเป็นพระญาติวงเดิม กล่าวถึง
โอ้ยเหี่ยวเบิดแล้วบาดนี้เสื้อสิได้แห่มันสิมาประดับอีกเด้เนาะ
พระเจ้าคำแดง และพระญาติวงศ์กรมการราษฎรเมืองน้ำก็ได้ว่ายน้ำออกไปอาศัยอยู่ตามเกาะดอนพิงคาระกับเจ้าคำแดง
เออ พญานาค ต้องเอารถใหม่ๆเด้อมาดึงมันไป
จึงพาพระญาติวงศ์กรมการราษฎรเมืองหนองหานหลวง
วัดพระธาตุเชิงชุมอีเดเชิงชุม
ข้ามมาที่ดอนพลเมือง
เอสา
แล้วสืบหาชัยภูมิสำหรับตั้งขึ้นเป็นบ้านเมืองโดยพิจารณาเห็นว่า คูน้ำลอดเชียงชุมซึ่งเป็นชัยภูมิที่ดีมีความอุดมสมบูรณ์และเป็นที่ชุมนุมรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าเมื่อเป็นเช่นนั้นเจ้าพิงคาระจึงตั้งสัจจะอธิษฐานว่า
วัดธาตุเชิงชุม
ข้าพเจ้าจะพาครอบครัวตั้งบ้านสร้างเมืองขึ้นที่คูน้ำลอดเชียงชุม เพื่อปฏิบัติรอยพระพุทธบาทมีความวัฒนาถาวรสืบไป ในขณะนั้น พญานาคตัวหนึ่ง มีเกล็ดเป็นทองคำนามว่าสุวรรณนาค ซึ่งผู้ทำหน้าที่รักษารอยพระพุทธบาท
ดีดิ
ณภูน้ำลอดเชียงชุม ได้ขึ้นมาทำการราชาภิเษกให้เจ้าพิงคาระเป็นเจ้าเมืองหนองหานหลวง
โอ้ เห็นบ่รายละเอียดน้อยๆนี่ๆเขาเบิ่งซ้ำนี่เด้
ให้นามว่า พญาสุวรรณพิงคาระ
นี่ดิ
โดยพญาสุวรรณพิงคาระมีพระชายานามว่า พระนางนารายณ์เจงเวง
อืม
ผู้เป็นราชธิดาเจ้าเมืองอินทปัตถนคร กล่าวถึงเจ้าคำแดงผู้เป็นน้องแห่งพญาสุวรรณพิงคาระในขณะนั้นเมืองหนองหานน้อยว่างเว้นจากตำแหน่งเจ้าเมืองผู้ปกครองบ้านเมืองกรมการราษฎรเมืองหนองหานน้อยจึงทำพิธีเสี่ยงราชรถเพื่อหาเจ้าเมือง
Is for the owner of วัดธาตุเชิงชุม
ต่อมาราชรถมาหยุดเชิญเจ้าคำแดงไปเป็นเจ้าเมืองปกครอง
ที่ระลึกค่ะมันเหลือจากกี่
บ่
เมืองหนองหานน้อย
ปราสาทแล้วค่ะ
กล่าวถึงพญาสุวรรณพิงคาระพญาคำแดง
ดี มีความคิดดีไว้เนาะอันจัก
มีพระ
จ้า
บาทล่ะ
มาตุลาหรือน้านามว่า
แล้วแต่ศรัทธาค่ะ
แล้วแต่ศรัทธา
ท้าวคำใบ
20 บาทก็ได้100 บาทก็ได้
ครั้นเมื่อสิ้น
ค่
โอ
พญาสุ
ะ
้เฮ็ด
วรรณพิง
5
ได้เนาะบัด
คาระ
บาท 10 บาทบาทเดียวก็ได้
เจ้าเมืองหนองหานหลวง
ค่ะ
พญาคำแดง
โอ้มีบล็อกใส่เด้เนาะ
เจ้าเมืองหนองหานน้อย พญานาคและเทวดาทั้ง
ค่ะเด้ค่ะบล็อกค่ะ
บ่
หลายเนรมิตให้น้ำท่วมเมือง
ค่ะ
เงินที่มันเหลือนี่นะเพิ่นเอามาเฮ็
หนองหานหลวงเมืองหนองหาน
อันที่มันเหลือ
ดนี้
น้อย
ค่ะเลยเอามาหล่อแจกค่ะ
จึงเป็นอันสิ้นสุดเมืองหนองหานหลวงเมืองหนองหานน้อยแห่งพญาทั้งสอง ได้อพยพครอบครัวกรมการราษฎรเมืองหนองหานหลวงเมืองหนองหานน้อยไปตั้งบ้านเรือนขึ้นที่ริมห้วยเก้าคดเก้าเลี้ยวได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเมืองเวียงจันทร์ในการต่อมา ที่ปรึกษาพระครูสกลวรานุกิจหรือดร.สุริยา วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร อาจารย์ช่างทำปราสาทผึ้งนายโกมินม่อมพเนา นายฉลองลุนละคะ ทีมงาน นายจำรัดโคตรสมบัติ นายสุริยะสิทธิวงศ์ นายเชษฐพงษ์แสงสุวรรณ นายธนาคารบุรณประดิษฐ์ นายสอนณรงค์พุทธศาสนา นายสรรเสริญสิริมาศ คณะรับผิดชอบดำเนินการ นายอาทิตย์ธรรมธุระ ประธานชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุมและคณะกรรมการชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุม นายทาสาร
ปราสาทผึ้งโบราณ
อริยชาติ ประธานชุมชนกลางธงชัย
is
และคณะกรรมการชุมชนกลางธงชัย
for history about
นางโกสุม
this ceremony
พิพิธบดีกุล
is long time ago.
ประธาน ชุมชนหลังเทศบาลและคณะกรรมการชุมชนหลังเทศบาล ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน เทศบาลนครสกลนคร วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด บริษัทฟิล์มมาสเตอร์จำกัด บริษัทลาวันกาเมนต์จำกัด ครอบครัวนายวีระฤกษ์วานิชกุล ปลัดจังหวัดสกลนคร ร้านเช่าชุดปลายฟ้า และผู้ให้การสนับสนุนทุกท่าน
Is อากาศอำนวย District สกลนคร Province นี่ โซกะเลิง อำเภออากาศอำนวย
พระยาสุวรรณคงคาราชแห่งอาณาจักรหนองหานหลวงจัดทำขึ้นเพื่อ
เอา โอ้มีฮอตนี่เว้ย
บูชาบรรพบุรุษ
อันนี้ปราสาทผึ้งน้อยๆได้เนี่ยเนาะ
ในช่วง ซึ่งจัดทำโดยช่างผู้ชำนาญสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยภูมิปัญญาละเอียดลึกซึ้งงามเป็นหนึ่งสมคุณค่าในด้านสถาปัตยกรรมนิยมสร้างรูปทรงเป็นสุขุมเจดีย์บ้านเรือนไทย
เอาเอียงนี่ <laughs> ดอกหญ้า ดอกหญ้าจะเป็นจังน้อยนี่เนาะ
จะทำรูปทรงช่อชั้น
โอ้ประดับประดา
ดอกอันนี้งามอยู่แต่ว่าเบิ่งมามีดอกอันนี้งาม
ใส่
แล้วดอกอันนี้
ทรงจตุรมุข
เพิงเด้ดิบ่แม่นนี่ดินี่
จ้ากระเพิงนั่นล่ะ
บ่แม่นพลาสติกเด้นี่
จ้า
เพิงแต่มีสี มีสีมีสัน เจ้าว่าไหนสิให้เจ้าให้รางวัลเนาะ
อันนี้แหละค่ะ
หัวครีเอทีฟ
จ้า
ครีเอท
มีสักพักหนึ่ง
บ่บ่ให้นี่เพราะว่ามันบ่แม่นอัน นั่นเด้
ความงามแหมความละเอียดอ่อนของอันดอกอันต่างๆนี่แหมอันต่างๆเดี๋ยวไปมันก็งามอยู่บ่มีสีสันมีอันเดียวเนาะ
ธรรมเนียมประเพณีเป็นการอุทิศผลบุญ
อันนี้ติ
จ้าอันนี้นี่งามเนี่ย มันน้อยๆนี่ความละเอียดของมัน
กุศลจากการทำปราสาท สักการะองค์พระธาตุเชิงชุม วันก่อน
โอ้เขียนแท้เด้เนาะ
ภาวนา
ผ่านการเดินทางมาหลาย
จะสุขกาย
ร้อยกิโลเด้นี่ บ้า ไอ้ยังเนี่ยไม่ได้เกษตรศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เฉลิมพระเกียรติตัวนี้
ในปีพุทธศักราช
สกลราชวิทยานุกูล
2500 ชุมชนวัดพระธาตุเชิง
คือกันเบิดเว้ยเอาบ่ทันแล้วตัวนี้
ชุมชนกลาง
แล้วมันหล่นลงมา
บ่ได้แล้ว
นะ
คนเพิ่นก็เฮ็ดอยู่
ได้นำเสนอ้
เอ ยบังบักน้อยๆมันเอาน้ำสีดนี่ไปยังเนาะ
อิสบทมา นำเสนอเรื่อง ปัญหา
โอ้ยดอกไม้ก็บ่เปลี่ยนเนาะบ่มีงบเปลี่ยนบ่ดอกไม้เนี่ยนะ University เกษตรศาสตร์
เมื่อครั้งในสมัยพุทธกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่า
เฉลิมพระเกียรติ
พระกัสสปะ ได้ ขุน
อำเภออากาศอำนวยแต่เด้อ
ราชกิจจานุ มหานคร ได้รับ
ยังกันวัดหยังมาพี่ก่อน มาถ่ายเบิ่งพี่ก่อน อันนี้เดี๋ยวซุ่มนี่แห่ไปก่อนนะบ่นี่ ซุ่ม โอ้มีหมากพร้าวหมากแอปเปิลสมัยก่อนมีบ่เพิ่นสิกินเป็นบ่ได้นี่เนาะ แนวบวงสรวงนี่ โอ้ยเฮ็ดคือกันเพิ่นเว้ยบ่เฮ็ด คือ M16 อากาไม่ว่า ให้มันนำสมัยนำ คือบีเบี้ยวสิเนาะนี่เนาะ เอาวัดใดเดี๋ยวคือพริกแรงยังเหมือนที่ ห้องวัดใดนี่ วัดศรีบุญเรือง ชุมชนวัดแจ้งศรีบุญเรืองเถอะนะ โอ้ ห่วยยักษ์ตัวนี้บ่แต่ปีไก่บ่สถิงสถิตอยู่นี่เนาะ มีติดไหมแต่องค์นี้ตัวนี้ท่านตัวนี้ โครงสร้างนี้ก็ต้องเก็บไว้ แต่จะครีเอทีฟมาในส่วนของรายละเอียดปลีกย่อย ปราสาทผึ้ง แห่ปราสาทผึ้งสกลนครหนองหาน กรุง วิ่งภาระ โอ้มีดาบพร้อมได้เนี่ยเนาะว่านอนได้เนี่ย วัดแจ้งศรีบุญเรื่องเป็น เอาหลุดแล้วนี่ทั้งนี้หลุดแล้วนี่ ไม่อัดก็ไม่อัดย่างดีเด้ โอ้ ถึกแดดเนาะถึกแดดเลย นั่นลงมา ต้องเอาน้ำหดได้ตลอดดิ น้ำพรมตลอด
เที่ยนี่เพิ่นว่าเพิ่นแกะออกไปล้อมใบดิโพด
เออแก้วไปล้อมไว้ปีหน้าก็จังมาติดไหม นะ
ปีหน้าเราไปเฮ็ดใหม่ไปเฮ็ดไร่ใหม่แล้วมาติดใหม่
ตอนดรายไอบัน โอ้โห ปานสวนสวรรค์ is the garden of heaven for by LED LED
ผู้สันหยังบ่หามา
บ่บ่บ่ บ่บ่บ่ โอ้มีหอดสิงบัด
ฟัง
หืมโอ้ป่าก็มีป่าอานนท์นี่ ป่าอานนท์มันพลิกโตย่ำใดนี่ห้วย บ้ามีดรายไอพร้อมไป คักคักคักหัวขี้เอ็ดดีนี่เพิ่นนี่ อ๋อห้วย
เป็นถาดก็ค่ะ
มีบาท พญานาค
นี่อันก็งามดอกน้อยๆดอกน้อยๆอันนี้ก็งาม
โอ้มีฮอด แวนฮอดดีแบบนี้ <laughs> เงิน20 บาทอันนี้เอียงนี่ อุทิศไปผู้ตายว่าอายิโนโมโตะก็มี ใส่ประจำวัน นี่ก็แยงพร้อมเด้นี่ บ้านม่วงแถวบ้านม่วงเมียงไผ่เขาเจ้าใส่บาตรก้อนใส่บาตรนะเขาเจ้ามีกระแยงเลย
อันอีหยังก็อัน ตักเขาพระพุทธ
เออ
ใส่บาตรพระพุทธ
ปราสาทผึ้งโบราณอำเภอเต่างอยโอ้เต่างอยพี่เต่างอย อำเภอเต่างอย อำเภอเต่างอย โอ้นี่เต่าอยู่ทั้งพี่เด้พี่ พุ่นลี่อยู่พุ่นเต่างอยอยู่พุ่น
ที่จริงแล้วที่อยากได้ที่ไหนคืออะไรเพื่อนเราอ่านฟัง
อันนี้สงสัยที่แม่นนั่นนี่เนาะ โอ้ อุดมสมบูรณ์นี่หมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์ มีพญาเต่ามางอยอยู่ตรงนี้ <laughs> is
กลุ่มชุมชนนาง
เต่างอย
นาเวง
ฮะ แม่นบ่
ชนนาเวง ร่วมกับโรงเรียนสกลวิทยา
คือมีไก่มีหยังพร้อม เออ เฮเป็น ขบวนงานประเพณีปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนคร is for the ศาลจังหวัด is many me people to for joy come in here is tomorrow 24 28 for the parade, big parade on the ceremony about to go to stay there. มิ่งเมือง is พอเท้าห้อง แม่นวัดอัน นั่นตัวนี่ โอ้ เป็นตาย่านก่อน ยิ่งตึบตับตึบตับดิ โอ้โหโหโห ไปความตำมาความเลย กลุ่มชุมชนวัดป่าสุทธาวาส
สองนักถ้ำบ่ครับ
มาส่งหนังสือมาส่งใบนั่นเนี่ย
อ๋อครับผม
มื้ออื่นที่แห่ที่
ครับมื้ออื่นแรกครับ
ส่งก็เลยมาเบิ่งกันนะว่าซั่นดอกสิได้รางวัลที่ได้รับปีนี้
ครับผม ครับ บอกปีหน้าที่มาร่วมน้ำมันบ่ครับ <laughs> เจริญศิลป์
โอ้บ่มีปัญญาดอกเด้อ
<laughs> นิมนต์เลยครับ
ของวัดน่ะเจ้าอาวาสเพิ่นน่ะเพิ่นเคยไปเอาน้ำนะเคยไปเอาเทียนน้ำมา
อันนี้เป็นบล็อกใหญ่บล็อกเดียวเลยครับ อันนี้บล็อกใหญ่เลยครับ
เอา อันนี้บ่สูงมาเลยนะจะได้สูง
ครับผม
ฟืนไฟก็สิใส่พร้อมเลยบ่เด้
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวแรกๆก็สิเปิดแล้วครับ
ใส่แล้ว สู้ละติ
ครับ เปิดไฟโซ่เบิ้งครับ
ได้ที่หนึ่งตลอดแล้ว จังว่าครูบาเพิ่นว่า ของวัดสุทธาวาสลงทุนไป 300,000 ได้อันดับ4อันนี้ได้อันดับหนึ่งรางวัล 70,000 นี่ได้อันดับหนึ่งสิลงทุนไปเท่าใดคูณเอา <laughs> แต่ละเจ้าอาวาสเพิ่นบ่มาเฝ้าบ่เขาจะลักเอาเทียนเพิ่นนี่
เป่าอยู่ค่ะ
เทียนวัดเฮาก็มีเด้ดิ
เพิ่นอยู่ นี่แหละได้ที่หนึ่งตลอดสมพ่อวัดสะพานสีจังว่าเฮ็ดบ้าบ่ได้จัก
บ่ได้แล้วบ่ลงทุนเนาะ อันนี้เจ้าอาวาสเพิ่นพาเฮ็ดพาลูกวัดเฮ็ดตั้งแต่เขาพรรษาบัดน่ะ เพิ่นนั่นเด้พุ่นอ่ะอันนี้ก็ได้ เพิ่นเอานั่นมายิงกาวบ่เด้ บ่มันรายละเอียดนั่นเด้นั่นน่ะ รายละเอียดอีหลีเด้นี่ได้ที่หนึ่งเด้นี่ สุวรรณินจินดารามพุ่นอ่ะ พานี่ก็เขาเจ้าเบิ่งตัวนี้เด้
สวย
เขาเจ้าเบิ่งรายละเอียดแล้วก็เบิ่งอันนี้ นี่คือกัน
ละเอียดบางอันใหญ่ก็บ่ละเอียด
แม่นละอันนี้มี ดอกไม้ก็มันของแท้เด้ว่ามันของปลอมได้นี่ โคตรอ่ะ
ตอนนั้นคือบ่เป็น คือมีแค่เดียว
สุวรรณินจินดารามบ้านกกสมหง Temple is for the winner every year in here ที่มีรายละเอียด โอ้พระเวสสันดรเด้เนี่ยเนาะ เห็นบ่ มีรายละเอียดเด้ มีรายละเอียดมี เห็นว่าแกะแล้วเอาขี้มันก็ไปต้มไม้ก็ไปเฮ็ดอันอื่น เย้มันเป็นศิลปะ สั้นสูงบ่ได้บ่แม่นเฮ็ดแต่บล็อกซื่อๆเด้ นี่แหล้ว ยามใดเพิ่นก็ได้แต่นี่แหละ นี่ ชนะเลิศมันได้ไป ห่านเห็นบ่พื้นก็สะอาดสะอ้าน <laughs> พื้นก็สะอาดสะอ้าน โอ้ โอ้ดีดิ นี่เพิ่นจะสิเอาขึ้นไปบัดเนาะ
อันนี้ละ นี่ละจอมอันนั้น
เออนี่แล้วเพิ่นเอาลงไว้ก่อนออกจากวัดเพิ่นมามันออกมายาก โอ้ยักษ์ตัวนี้คือเว้ย ปาน เฮ็ดคือแท้ เออ คือยักษ์คือคนโอ้ กรรมการเขาเจ้าส่งตัวแทนมาเบิ่งแล้วเขาเจ้าเบิ่งบัดนั่นดอกโอ้นี่ดิโอ้มีวัดนินพร้อมตัวนี้นี่วัดนิน ไอ้ยังคือแลบดินแค่แลดอยู่บัด เอานี่กันยังนี่ กันสู้โศกโอ้กันอันตัวนี้
สู้โซกท้องแตกกันเลย
บ่แม่น
นะ
อันกันอันยังอยู่อันนั้นนะ
อันที่เทวดา
อุ้ม นั่ง
ลงมาอุ้มเอาน้ำขึ้น
นั่นละไปนอน นี่นางอมิตดานี่ นางอมิตดาอันนี้เขาป่า อันนี้ออกเสด็จออก อันนี้พวก นั่นมานั่นเกี่ยวกับ เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับพระเวสสันดร ทศศาสตร์10โอ้ยต้องเอาน้ำเลี้ยงไว้ตลอดดิเด้เนาะ แดด <laughs> Is a big ceremony in สกลนคร Is winner every year. วัดสุวรรณินจินดาราม Temple บ้านกกสมโฮง is นาเวง sub district เมือง district สกลนคร province Thailand is for every year for they have big tradition of ceremony in here.
ศาล และเยาวชนอยู่สกลนคร Juvenile and Family Court อันนี้ของไผเด็กก็ยังบ่ลงทุนแท้นี่ นะ โอ้ยนี่ก็ลงทุนศาลนี่เด้เนาะ ศาลนี่ได้ลงทุน โอ้ยอันนี้ศาลจักศาลนี่บ่แม่นศาลนั่น
กลุ่มอำเภอ
โอ้ยครับนั่นบ่แล้ว
กลุ่มอำเภอ
วานอนนิวาสตัวนี้เบิดอำเภอเด้ อำเภอวานอนนิวาสบ่ลงทุน <laughs> เออ อ๋ออันนี้ของแท้อยู่ดิเนาะโอ้ยเพิ่นเหี่ยวบ่ได้เสื้อสิได้กรรมการสิเห็นสิบ่เหี่ยวบ่
ขึ้นไปแล้ว
<coughs> มาเสียบไม้ดิเนาะ บ่เขาเจ้าสิมาเสียบไม้นี่เขาว่าเขาสิได้สองชุดนะ เนี่ยอันนี้ก็มีของสมัยใหม่มา นั่น ยิ่งเขาเจ้าบ่อยากให้มีของสมัยใหม่เด้ เดี๋ยวนี้ได้ดอกรางวัลสมเสย <laughs> ออกก้อนหมู่นี่รางวัลสมเสยได้นี่ บ่แน่เด้ อลังการแล้วกันทำไม นี่ยังนี่หลอดไฟตัวนี้ โอ้ มันต้อง ขั้นโบราณแท้มันต้องบ่มีสิ่งอิเล็กทรอนิกส์ electricity เดี๋ยวบ่มี นี่เขาก็บ่ให้คะแนนเด้นี่งามอยู่ นี่เห็นบ่ของวัดสุวรรณนินเพิ่นเห็นบ่ของแท้ได้นั่น เห็นบ่ล่ะ อันนี้ เนี่ยบล็อกนี่ธรรมดา
บ่มีสีสัน
บ่มีรายละเอียด No have detail no have no have อันนี้ก็ต้นกล้วยนี่ก็บ่ได้ลงทุน ก็ลงทุนตัดมาอยู่นี่เด้ <laughs> มีกระยังคู่มองแล้วนี่เนาะ มีกระยังคู่มอง ก็สิถือเพื่อละอันละบัดนี้แห่แหนไปเบิดละ นี่ของอำเภอวานอน Is today is 27 October 2023 in Sakonnakhon is central of the government court. Every community in Sakonnakhon is joy parade about the vaccine.
Of the candle of the candle by bee is called ปราสาทผึ้ง It's palace of is for tradition. It's have detail about the tradition of Isan or Northeast Thailand tradition. Is this year about 10 the parade. ว้าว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 เฮ้ยเด้แห้งไงต่อ ยังแม่ยังกิน
กินอิ่มแล้วเด้
โอ้เขาว่าจะว่าซื้อก็ซื้อเนาะ
ซื้อแล้ว อันนี้ฝากไอ้โชคกิน
<laughs> สิข้านย่างขึ้นเมื่ออาทิตย์นั่นมาหับถือบ่เหรอ ฮะ
แล้วอยู่นี่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ใช่คือข้างล่างคือ
ลงไปบนบ่เฮ้ยอยู่พี่ซ้ายขวา
กูสิอยู่นี่บ่
เฮ้ยอยู่นี่ซะก่อน
กูสิเอิ้นเอาบอกมึงสิไป
จังหวะเดี๋ยวละเดี๋ยวนี้เบิ่งก่อน จักโมงแล้ว ฮะ จักโมงสิเป็นตาไปได้อยู่บ่ เขาสิพาไปบ่ล่ะ จักโมงเดี๋ยวนี้
บ่ายสอง
หืม
บ่าย 2:49
เออ
ปูสันน้ำบ่ค่ะ
หืม
สันน้ำหยังบ่
บ่ เราจะก่อน